ขอโทษหนูยังที่หนูตังว่า ว่าอย่ากินเหล้ากินเบียร์ แม่คะ
ครับ
แปรงฟันกัน
เดี๋ยวดิ แม่ลุกไม่ไหวอะแม่เมาอะ กวาดบ้านไม่เกลี้ยงเลย กวาดให้หมด กวาดอีก เอาไม้กวาดมากวาดดิ แล้วเดี๋ยวเราจะปูที่นอนนอนตรงนี้จะปูไง เอาไม้กวาดมากวาด
จะกว่าจะนี้
แล้วเวลาแม่เมาทำงานอะไรไม่ได้ หนูดูแลแม่ได้เปล่า ฮะ แล้วจะดูแลแม่ยังไง
ให้แม่กินน้ำจะให้แม่จะยกน้ำมาให้แม่กิน แล้วก็ช่วยกวาดบ้าน ช่วย แต่ ตอนตักผ้าไม่เกี่ยว ให้พ่อตักผ้าไป ถ้าหนูโตแล้วหนูก็ตักผ้าเองเป็น แต่หนูไม่รู้ว่ามันกดปุ่มเครื่องซักผ้ายังไง